ครั้งแรกในชีวิตแล้วก็ครั้งเดียวในชีวิตด้วยนะคะทำครั้งเดียวเรื่องเดียวพอแล้วค่ะบูให้รู้ว่าครั้งหนึ่งก็ได้ทำละครบูให้แฟนๆไก่ดู
บูสนั่นของพี่นกกับ อลังการของพี่ไก่มารวมกันแล้ว มันเหมือนระเบิดลูกหนึ่งที่มันใหญ่มากครับ
เฮ้ยนี่ละครพี่ไก่เหรอเนี่ยคือเขาบู๊แบบอลังการคือแบบ chandelier ก็แบบเป็นแสนอะแล้วก็ยิงตกลงมา
เออ ยิงแต่ละครั้งมันดังทีดังตั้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 งแล้วก็ตั้ง
ฝากคำนิยามถึงพี่ไก่แล้วกันนะครับ เข็ดไหมครับ
เททุกทุกอย่าง เพื่อให้เธอหันมา แต่ฉันคือคนนอกสาย
ภูผาแพรไหม ละครหรูรสอลังการและบู๊ที่ไม่เหมือนใคร ของผู้จัดไก่วรายุทธที่เรื่องนี้ให้ปอทฤษฎี บู๊แบบเต็มๆ กับบทบอดี้การ์ดสุดเท่ ที่ต้องมาเจอกับนักเรียนนอกแสนสวย แต้วณฐพร ที่หนีการแต่งงานมาเจอกับเรื่องวุ่นๆจึงเกิดขึ้น จนทำให้รักแรกพบ ต้องเปลี่ยนเป็นความแค้น โดยได้ผู้กำกับรุ่นเก่าอาชูศักดิ์สุธีรธรรม และพี่นกฉัตรชัยเปล่งพานิชมาช่วยกำกับคิวบู๊รับรองมันสะใจแน่นอน
พี่ไปคบกับผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะเธอชื่อแพรไหม
แพรไหม
แพรรักคุณนะคะ
ช่วยฉันด้วยค่ะ พวกมันจะจับตัวฉัน ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยฉัน ฉันแพรไหมค่ะ
ภูผา เป็นภูผาครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่บู๊ที่สุดครับแต่เคยเล่นมาเพราะว่ามีทั้ง บู๊ด้วยอาวุธนะครับบู๊ด้วย ท่าทางคือใช้มือใช้ขา ขี่มอเตอร์ไซค์หลบระเบิดคือทุกๆอย่างจะอยู่ในในภูผาแพรไหมหมดครับสิ่งที่ไม่เคยทำมาตั้งแต่เล่นละครมาครับ
และฉันมันเป็นแค่ลมผ่าน
ถ้าคุณชื่อแพรไหมกุลนันท์วงศ์ก็ไม่มีอะไรที่ผมต้องเข้าใจผิด
สายตา
สำหรับเรื่องนี้ใช่ไหมคะก็จริงๆแล้วตัวแพรไหมเนี่ยก็ คือ ในตอนแรกๆอะค่ะจะเห็นถึงความแบบ เอ่อมีความเป็นเด็กมีความแบบว่าเหมือนกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำสดใสร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอช่วงหลังๆเนี่ยก็อาจจะมีแบบดราม่าอะไรเงี้ยก็จะเห็นในหลายๆแง่มุมอะค่ะ คือพี่ไก่อยากให้เปลี่ยนลุคด้วยก็เลยตัดผมม้าเลยให้จะให้จะได้ดูแบบแบ๊วๆด้วย
ที่เธอทำลายอึดอัดในใจ อัดอั้นในใจ
สวัสดีครับ ผมเป๊กเปรมนัสครับเตรงเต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 งมาชุดเต็มขนาดนี้ไม่ได้ไปเล่นลิเกที่ไหน วันนี้รับบทเป็นเจ้าแสงฉายในฉากงานแต่งงานครับ ก็เลยต้องจัดเต็มนิดนึงพี่ไก่เขาจัดให้ เจ้าแสงฉายเป็นตัวร้ายแต่ว่ามีใจที่รักนางเอกมาก เขาก็เลยให้รู้สึกว่าเป็นตัวร้ายที่ต้อง แสดงแบบพระเอก ก็สำหรับบุคลิกของเจ้าวันแรกเราก็อกผายไหล่ผึ่งเลยครับ แล้วก็ อกตึงนมตั้งแล้วเราก็ไปเข้าฉากอย่างนี้ตลอดอะแล้วเดินไปสุดท้ายพี่อีท อีทปลอมเป็นจงสร้างก็บอกว่าเป๊ก นี่มันหุ่นยนต์แล้วเพราะเราเดินอย่างเงี้ยเข้าฉากตลอดอะเออเราก็เลยรู้สึกว่าเออตัวเองตอนนั้นเป็นเหมือนโรโบคอปอะเป็นแบบตัวแข็งๆทื่อๆแล้วเข้าไปอะแล้วเขาก็ต้องมาตบไหล่ <sighs> ใจเย็นไม่ต้องเกร็งผ่อนคลาย
แบบพอรู้ว่าเป็นพี่เป๊กเล่นก็แบบเอ้ยใช่อ่ะเหมือนด้วย character อะไรของเขาอย่างเงี้ยเขาแบบเขาดูแบบมีมาดมีอะไรอย่างเงี้ยอยู่อะค่ะก็แบบเอ้ยเป็นเป็นเจ้าแสงฉายในจินตนาการเลยอะไรอย่างเงี้ย
ปล่อยนะ
ก็
ลองดูสิ ถ้าคิดว่าผมจะยอมให้คุณไปรักคนอื่น
คุณไม่ใช่เจ้าของหัวใจฉัน คุณบังคับฉันไม่ได้หรอก
เจ้าคะโอ๊ย
ก็สำหรับในเรื่องนี้นะคะจะรับบทเป็นพันธิยาค่ะพันธิยานี่คือเป็นพี่สาวของนางเอกคือแพรไหมค่ะในเรื่องเนี่ยก็จะเป็น character แบบเป็นผู้หญิงที่เปรี้ยวๆแบบเป็นผู้หญิงหวานเสน่ห์เพราะฉะนั้นเสื้อผ้าของของตัวละครตัวนี้จะค่อนข้างเป็นสีสันค่ะถ้าเกิดว่าเห็นมันก็จะเป็นพวก color block อะไรเงี้ยมันก็จะมีสีแบบตัดๆกันแล้วก็จะต้องแบบว่าแต่งตัวเปรี้ยวหรือว่าในฉากที่จะต้องไปยั่วยวนเจ้าหรืออะไรมันก็ต้องมีแอบเซ็กซี่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือตามตามเรื่องราวในละครค่ะ
ให้เรารักกันตลอดไป
คุณให้พันเหรอคะ ขอบคุณมากนะคะ
เฮ้ยเจ้า
เฮ้ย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 ไม่ไม่ตกไม่ตก
ไม่ตกใช่ไหม
เจ้าอย่านะเจ้าอย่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 าเจ้า บทบาทที่ได้รับในเรื่องนี้ชื่อเป็นตำรวจฮะชื่อทวีปครับผมก็ เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่มีโอกาสได้ได้เล่นบทตำรวจอะไรเงี้ยครับ character เขาก็จะเป็นคนแบบดิบๆกากๆนิดๆอะไรเงี้ยครับ
จะทำอะไรก็คิดถึงคุณป้าสิ
ไปสงบสติอารมณ์ ไป ไปสิ
ที่ขอบอกไว้ก่อนนะ ผมจะไม่หยุดยังไงผมต้องทำให้คุณไปขอโทษพี่สายให้ได้ พอได้แล้วครับคุณไปก่อน
dialogue ของตำรวจมันจะมีแบบเร็วๆนะแบบว่าคุณไม่มีสิทธิ์พูดในตอนนี้แต่คุณมีสิทธิ์ที่จะประกันตัวออกมาเพื่อต่อสู้ในชั้นศาลหรือว่าอะไรเงี้ยตอนแรกๆเราก็ติดอ่ะเพราะว่าไอ้ตัวทวีปเนี้ย character มันต้องพูดเร็วๆนิดนึงอะไรเงี้ยครับก็แล้วแล้วช่วงแรกๆเนี่ยแบบโอ้โหมันเป็นคนพูดเก่งมากเลยอ่ะแล้วถ้า dialogue มันไม่เข้าปากเนี่ยมันมันแบบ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 อะไรอย่างเงี้ยคือก็ cut เยอะเหมือนกัน take เยอะเหมือนกันในช่วงแรกๆอะไรเงี้ยพวกอาชูหรือพี่อีทรอนอะไรเงี้ยเขาจะบอกว่าเอ้ย character มันต้องเป็นอย่างนี้นะก็ต้องไปทำการบ้านมาดีๆหน่อยเรื่องของบทอะไรเงี้ยครับแรกๆจะติดหน่อยครับหลังๆก็ไม่ค่อยติดละ
นี่เจ้าอีกแล้วเหรอ
ฉันก็ไม่ตั้งใจให้เป็นคุณหรอกนะ
นี่เจ้า เดินชนคนอื่นบ่อยๆแบบเนี้ยถ้าทางเจ้าจะมีปัญหาทางสายตานะ
ถ้าฉันมีปัญหาทางสายตา คุณก็น่าจะมีปัญหาทางปาก
ปากผมก็ไม่เหม็นซะหน่อย นี่ไงเจ้าไม่เห็นเหม็นเลย
เรื่องนี้โจอี้รับบทเป็นเจ้าแสงมณีนะคะก็เป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยเป็นผู้หญิงที่อ่อนหวานแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราก็จะมีความแข็งแกร่งอยู่ข้างในเพราะว่าเราเป็นเหมือนกับเป็นเจ้าจากเชียงทวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็น เป็นผู้หญิงที่มีความรักศิลปะ มีฉากหนึ่งอะค่ะที่โจอี้จะต้องวาดรูปด้วยมือเลยอะค่ะเป็นแบบว่าใช้สีอะคริลิกวาดใส่จานอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นก็คือแบบได้พี่ไก่อะค่ะสอนก่อนว่าต้องวาดอย่างนี้อย่างนี้แต่เราต้องทำเองทั้งหมดแล้วปรากฏว่าพี่ไก่ก็แบบสอนว่าเออต้องเป็นดอกไม้นะเป็นพระอาทิตย์นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเอาเข้าจริงๆโจอี้ก็แบบ วาดออกมาแบบ <laughs> คนละเรื่องเลยค่ะเป็นเหมือนแบบ ไก่อะไรสักอย่างหนึ่งมีแบบว่าสีแบบเลอะๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
เฮ้ย นี่เจ้า เฮ้ย เจ้า
การถ่ายทำฉากบู๊จะสาหัสขนาดไหนและทำไมบอยพิษณุถึงเป็นลมกลางกองถ่ายช่วงหน้าค่ะ
แพรรักคุณนะคะ
ยังไงคุณภูผาก็ต้องพาแพรไปหาคุณชัยจนได้ ถึงเวลานั้นทุกคนก็ต้องรู้อยู่ดีว่าคนที่คบกับคุณชัยไม่ใช่แพร
คุณจะเลิกกับผมงั้นเหรอต่อมามันนั่งคุยอะไรกับพี่ชายเขาถึงกระโดดตึกฆ่าตัวตายผมบอกว่าให้บอกมามันนั่งคุยอะไรกับพี่ชาย
พระเอกเนี่ยมีอาชีพเป็นบอดี้การ์ดหรือรักษาความปลอดภัยดูแลความสงบเพื่อนพระเอกเป็นตำรวจ เพราะฉะนั้นด้วยอาชีพนี้มันเอื้อ ในหนังสือเท่าที่เขียนมาจำได้ว่า ไม่มีบูหรือมีบูอยู่นิดนึงแต่ทีนี้เรามีความรู้สึกว่า ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันสามารถทำได้ก็เลยคุยกับพี่นกฉัตรชัยว่า พี่นกไก่ไม่เคยทำละครบูอ่ะ แล้วในเรื่องมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้พี่นกบอกมาเดี๋ยวผมทำให้พอพี่นกบอกว่ามาผมทำให้พี่ไก่ก็ ใส่เกียร์สี่วิ่งเลยบอกคนเขียนบทเลยว่าฉากนี้อยากได้อย่างนี้อย่างนี้นี้แล้วพี่นกก็ไปจัดการเพราะทำบูไม่เป็นปืนไม่รู้จักว่ายังไงระเบิดไม่รู้ว่าปายังไงถึงจะระเบิดเพราะฉะนั้นหน้าที่คุณฉัตรชัยทั้งหมดกับคุณอีทรอนบรรจงสร้าง
พี่นกดูทุกๆอย่าง แม้แต่กระทั่งท่าจับปืน ท่ายิง เวลาหลบเวลาอะไรก็มีการดีไซน์ท่าให้มันดู ดู ดูดูเท่ดูสมจริงดู หวือหวาครับ
คือถ้าแบบว่า ไม่เห็นเบื้องหลังนี่ดูแต่ในภาพนี่แบบโหยเก่งมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมีแบบว่าลงมานั่งแบบท่าแบบเป็นดราก้อนบอลอะไรอย่างเงี้ยเลยอะค่ะ
ก็จริงๆแล้ว คิวคีบูพี่นกก็จะเป็นแบบสวยงามหน่อย และท่าหน้าทางท่าทางอะไรเงี้ยจะต้องให้เห็นหน้าแบบชัดๆท่า acting แบบหล่อๆเท่ๆหน่อยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ใช้ในเรื่องของการตัดต่อเอา ตรงนี้มันก็ช่วยในเรื่องของนักแสดงเหมือนกันที่เอ่อเล่นรับผิดชอบของส่วนของตัวเองอ่าส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเป็นหน้าที่ของผู้กำกับ และวิธีการตัดต่อยังไงให้มันสนุกให้มันมันอะไรเงี้ยครับ
ปัญหาคือเราเตรียมพร้อมสำหรับเล่นฉากบู๊มาแล้วโดยการที่เรา acting เตะต่อยได้แต่ว่าเรื่องเอฟเฟกต์หรือว่าเรื่องการใช้อาวุธเงี้ย มันไม่ได้มีการสอนมานี่พอไปถึงปุ๊บเจอพี่นกฉัตรชัยวันแรก ก็บอกเลยเป๊กนี่นะเดี๋ยวซ้อมเสร็จพอซ้อมนะพอซ้อมท่าทางซ้อมดู blocking เสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็เล่นเลยนะฮะ เฮ้ย คือเรามีแต่การเรียนบู๊แบบศิลปะป้องกันตัวแต่คือการฝึกใช้อาวุธเนี่ยมันไม่ได้มีการฝึกเลยไงครับ ไปถึงวันนั้นก็เลยตกใจมากก็เลยขอพี่นกว่าขอฝึกยิงก่อนได้ไหมอะไรเงี้ย พอลองปึ้งปึ้งปึ้งโอ้โหแค่นั้น ขวัญก็ผวาแล้วอ่ะใจก็แป้วลงไปแล้วเพราะว่าเสียงมันก็ดังด้วยอย่างเงี้ย
เฮ้ยนี่ละครพี่ไก่เหรอเนี่ยคือเขาบู๊แบบอลังการคือแบบเปิดแบบเปิดมายิง chandelier ตกคือ chandelier ก็แบบเป็นแสนอะแล้วก็ยิงตกลงมาพังอะไรอย่างเงี้ยคือมีความรู้สึกว่าเขาก็แบบทุ่มทุนเต็มที่เพราะได้พี่นกฉัตรชัยเนี่ยเข้ามาช่วยในเรื่องของการออกแบบดีไซน์บู๊ซึ่งจะบอกพี่นกนี่เขาก็บู๊สุดยอดสวยงามอลังการอยู่แล้วก็มาบอกของพี่ไก่อีกจะว่าเป็นบู๊ที่น่าติดตามมากๆค่ะ
จริงๆแล้วมันเหนื่อยมันหนักแบบผมว่ามันก็มันก็เหนื่อยนะครับมันก็หนักนะครับแต่มันก็สนุกดีเพราะว่า คือเราก็ เป็นผู้ชายนะครับสิ่งสิ่งพวกเนี้ยสิ่งแบบเตะต่อยยิงปงยิงปืนเนี่ยครับพวกบูบูต่างๆนี่คือเราก็อยากจะทำมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้ว ก็เหมือนเราได้เล่นอะไรที่มันเหมือนตอนเราเล่นเด็กๆเล่นสู้กันเล่นอะไรพวกเนี้ยครับก็ดีแล้วก็ อีกหนึ่งอย่างคืออยากให้เห็นเบื้องหลังของบอย ที่ จะเป็นลมนะ เห <laughs> นื่อยขนาดนั้น
<laughs> เป็นลมครับ คือ มันเป็นฉากบูที่ไปไปไปเล่นในห้าง จริง ๆ แล้วมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากเพียงแต่ว่า ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของไปอยู่ในอากาศที่มันไม่ถ่ายเทอะไรเงี้ยฮะเพราะว่าผมสังเกตดูแล้วว่า พอผมมาบูข้างนอก ผมก็ไม่มีอาการที่แบบจะหน้ามืดหรือว่าหายใจไม่ทันหรือต้องแบบเอายาดมมาให้ดม เอากาแฟมาเสิร์ฟเอาน้ำมะนาวมาเสิร์ฟโอ้โหดูแลอย่างกับผมแบบแอบหกสิบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> เหมือนประมาณนั้นก็เลยแบบเอ้ยเข็ดเหมือนกันกับฉากนั้นแบบก็เลยโอ้ยพี่ไก่ผมไม่เอาแล้วนะไม่เล่นบูแล้ว <laughs> มันจะตายอ่ะ
ให้กำลังใจพวกเขาแล้วก็ไก่ด้วยกับละครเรื่องแรก ที่เป็นบู๊เดือดขนาดนี้ซึ่งไม่เคยหยิบและไม่เคยจับมาก่อนเลยในชีวิตต้องบอกเป็นครั้งแรกและอาจจะเป็นครั้งเดียวก็ได้เพราะเหนื่อยมากๆค่ะ ไม่เคยถ่ายละครหามรุ่งหามค่ำไม่เคยถ่ายละครเลิกตีสี่แล้วก็ตีสี่อีกวันหนึ่ง ไม่เคยถ่ายละครข้ามวันข้ามคืนไม่เคยถ่ายละครที่กลางแดดแล้วต้องยิงกันแล้วต้องมีมอเตอร์ไซค์วิ่งแล้วต้องไล่ล่ากันไม่เคยถ่ายเครื่องบินไล่ล่ารถรถไล่ล่าเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่ โอ๊ย แต่พอออกมาแล้วเนี่ยภูมิใจกับสิ่งที่เรากล้าทำนะฮะก็เลยอยากจะให้ทุกคนได้ได้ได้ดูได้ชมกัน
ช่วงหน้ากับความเลิศหรูอลังการตามคอนเซปต์พี่ไก่ค่ะ
ไม่ก็ตรงสนามม้ามันก็มีทางด่วน
<laughs>
นี่คุณ ปาให้ฉันหน่อยสินะ นะปาให้หน่อยนะนะฉันอยากได้ตุ๊กตานะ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  นะปาให้หน่อยนะ เฮ้ย
เปิดกล้องเบรกนี้ พี่ไก่และนักแสดงภูมิใจเสนอ สถานที่ถ่ายทำที่สวยหรู และบางที่รับรองเลยว่า ผู้ชมจะได้เห็นในละครภูผาแพรไหมเป็นเรื่องแรกค่ะ
ผมเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยสันทัดเรื่องศิลปะสักเท่าไหร่
บอกฉันแค่ว่ารู้สึกยังไง สวยหรือไม่สวยก็พอค่ะ
มันก็สวยดีฮะ
เนี่ยเหรอสวย อย่างนี้เขาเรียกว่าสวยมาก
ให้เคยเจ็บ ให้ช้ำใจปวดร้าวแค่ไหน ต้องจำให้ขึ้นใจ บอกกับตัวเองให้เข้มไม่แข็ง
เป็นครั้งแรกเลยที่ไปเชียงใหม่ในช่วงลอยกระทง ก็คือแบบ พูดได้เลยว่าแบบตื่นเต้นมากแล้วก็สวยมากด้วย เพราะว่าสิ่งที่แบบเป็นไคลแม็กซ์แล้วแบบไม่อยากให้พลาดเลยในฉากจะแบบมีภาพที่สวยมากคือแบบเป็นช่วงที่ไปลอยโคมยี่เป็งกันนะคะ คือทั้งเมืองจะเป็นแบบมีโคมลอยแบบสวยมาก
ก็ยังรักเธอ รักหมด
อันนั้นไม่ได้เซตค่ะของเขามีอยู่แล้ว แต่เราต้องทำตัวกลมกลืนเป็นเป็นนักท่องเที่ยว แล้วก็ แฝงลงไปในฝูงชนวิ่งวิ่งหนีผ่ากลางขบวนแห่นางนพมาศเขาเนี่ยค่ะ แล้วนางเอกวิ่งหนีผู้ร้ายวิ่งตามผ่า ทุกคนเขาก็ตกตื่นตกใจเพราะเราไม่ได้บอกเขา
ก็นัดกันว่าพอวิ่งมาถึงแล้วเดี๋ยวก็จะต้องเข้ามาในจุดที่ที่นัดกันเป็นร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็วิ่งวิ่งกันมาตามมีโจรมีอะไรวิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีฝรั่งเขาก็เดินเข้ามาในร้านบอกว่ามีคนเขาที่เขาตามคุณอยู่อ่ะเดี๋ยวเขาจะเข้ามาตรงนี้นะขึ้นไปข้างบนอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งลงมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็นึกว่าแบบมันเป็นเรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบขำๆกันแล้วก็ค่อยมาอธิบายให้เขาฟังทีหลังก็แบบเขาก็เขินๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นางเอกเป็นเจ้าของร้านผ้าไหม พี่ไก่จะเนรมิตออกมาให้สวยหรูขนาดไหนคะ
คือตอนแรกที่อ่านในบทแล้วก็คิดว่าเอ้ยร้านผ้าไหมก็อาจจะเป็นห้องนึงแล้วก็มี display อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเหมือนร้านเป็น shop ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่ไก่เขาเนรมิตแบบเรือนไทยเรือนไทยมาแล้วก็แบบว่ามีส่วนที่เป็น display มีแบบว่าโอ้โหอลังการมากอะค่ะแบบ ผิดจากที่จินตนาการไว้เยอะมากแบบกลายเป็นแบบโอ้โหหรูหรามากอะไรอย่างเงี้ย
แต่เอ๊ะ นี่งานแต่งของเจ้าแสงฉายกับแพรไหมนี่คะ จะอลังการขนาดไหนล่ะเนี่ย
ตรงสนามม้ามันก็มีทางด่วน
เป็นฉากแต่งงานของเจ้าแสงฉายกับของแต้วซึ่งสถานที่ตรงเนี้ย เออยากที่จะขอแต่ก็ด้วยความพยายามแล้วการอนุเคราะห์ของกองทัพเรือไก่ก็เลยได้ที่ห้องชมวังตรงนี้ซึ่งเราดีใจมากและตรงกันข้ามเนี่ยเป็นพระบรมมหาราชวังซึ่งกลางคืนจะเราจะได้วิวที่สวยมากเราก็จะได้มุมนี้ไปออกอากาศเป็นฉากบู๊ฉากสวยงามของละครเรื่องนี้ฉากหนึ่งภูมิใจเสนอเพราะว่ายังไม่เคยมีเรื่องไหนมาถ่าย
เจ้าจะได้รู้ไง ว่าที่ราชินีของเขาทิ้งผู้ชายอีกคนหนึ่งเพื่อมาอยู่กับเขา
นี่ ก่อนที่เจ้าแสงฉายจะมาสู่ขอยายแพรจากพี่สุ เจ้าก็เช็คประวัติยายแพรอย่างละเอียดแล้วว่าไม่เคยเป็นแฟนกับพี่ชายแก
คิดเหรอ ว่าผมจะปล่อยให้คุณกลับไปแต่งงานกับเจ้าแสงฉาย จนกลายเป็นเจ้าหญิงสูงส่ง แล้วก็ปล่อยให้พี่ชายตายไปฟรีๆฮะ
งั้นคุณจะทำอะไรก็ทำสิ อยากจะทำร้ายฉัน อยากจะฆ่าฉันให้สาสมกับที่คุณคิดว่าฉันทำให้พี่ชายคุณตายก็เชิญตามสบายเลย
ปากผมก็ไม่เหม็นซะหน่อย นี่ไงเจ้าไม่เห็นเหม็นเลย
ไม่มีกลิ่น แต่มีเสียงแล้วก็มีเขี้ยว เวลาใครเดินผ่านไปผ่านมาต้องเห่าต้องกัดทุกที
นี่เจ้า เจ้าว่าผมเป็นหมาเหรอ
ผมจะหลอกคุณทำไม คุณไม่มีค่าพอที่จะทำให้ผมรักได้หรอก คุณกลับไปซะ ไปแต่งงานกับเจ้าแสงฉาย และต่อไปนี้ เราไม่มีอะไรที่จะต้องเกี่ยวข้องกันอีก
ฟ้องคนบนฟ้า ว่าเธอไม่รักกัน อยากตะโกน
ภูผาแพไหม มีอะไรมากกว่าที่คุณคิดครับผมมันมากกว่าบูมันมากกว่า romantic comedy มันมีหลายๆอย่างครับผมมันเป็นความละเอียดของงานมันเป็นความตั้งใจของทีมงานทุกๆคนผมอยากฝากให้ทุกๆคนนะครับได้ชมภูผาแพรไหมครับ
ก็หลังจากที่ได้ดู teaser มาแล้วเนี่ยคือนักแสดงเองก็อยากอยากดูเร็วๆเลยอะไรเงี้ยเชื่อว่าผู้ชมทุกคนก็น่าจะแบบได้อะไรจากภูผาแพรไหมเยอะมากๆ
ก็ก็โอเคครับโอเคผมว่าเรื่องของของของความสนุกสนานเนี่ยผมว่าให้คนดูเป็นคนตัดสินดีกว่าแต่พอเราทำออกมาแล้วเอ้ยสนุกภาพมันดูแบบมันอะดูแบบโอ้โหบู๊ก็ล้างผลาญมากเลยอะไรเงี้ยยิงกันแบบตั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 บอะไรโอ้โหมีเหมือนละครบู๊แบบเต็มตัวเลยแหละครับ
เรื่องนี้คุ้มค่ากับเป๊กมาก คุ้มค่าที่ได้แสดงมากเลยครับ รู้สึกว่ามันเจออะไรหลายอย่างจริงอ่ะ
ค่ะก็เป็นเรื่องแรกของโจอี้เลย ยังไงฝากคุณผู้ชมนะคะ ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจด้วยนะคะ
ดูละครเรื่องเดียวเหมือนได้ดูหลายๆเรื่องรวมกันค่ะแล้วก็มีความน่าสนใจมากนะคะยังไงก็ติดตามด้วยนะคะ
แฟนๆละครไก่อาจจะเคยเจอไก่ทำ สวยหรูหวานกระจุ๋มกระจิ๋ม romantic comedy โศกแต่ตอนนี้นะคะมีหมดเลยค่ะทุกอย่างที่มีพูดเมื่อกี้เนี่ยแถมบู๊ลงไปอีกเพราะฉะนั้นอะไรมันจะเกิดขึ้นต้องชม
ภูผาแพรไหม ละครสวยหรูหวาน แถมแอคชั่นสุดอลังการ ที่ผู้จัดทีมงานและนักแสดง ทุ่มเททำงานแบบสุดๆ เริ่มออกอากาศตอนแรกพฤหัสบดีที่ เจ็ด มิถุนายน พลาดไม่ได้นะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีความหมายไม่อาจซื้อใจ เธอ